แต่งค่ะ
อ้าว
งานแต่ง
<laughs> แต่งเอ๊ะก็เรื่อง
อืม
เออ
ธรรมดานะงานแต่งเนี้ย
เอาไม่ธรรมดาตรงที่ว่าคนที่แห่ขันหมากไปหาเนี่ยเป็นเจ้าสาว
อ้าว โอ้โห
อันนี้ไม่ธรรมดาละ
ปกติ
โอ้โห
ปกติไหมล่ะ
เจ้าบ่าวจะต้องเป็นคนมีเสน่ห์และหล่อมาก
อ๋อ
เออเป็น
หรือไม่ก็รวยมากหรือยังไงดี
เออยังไงดีเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ
ฮะ
เออเออเออ
คะเพราะว่า
เออ
ครับ
Facebook เขาโพสต์อย่างนี้นะคะ Facebook อาแบร่น้อยโพสต์ขันหมาก ที่เจ้าสาวแห่มานะคะ
อืม
อืม
อยู่ในขบวน
อืม
เออเจ้าสาวแห่ไปหาเจ้าบ่าว
เอาสิ เออเอาสิคะ
เอาบ้านเราไม่เคยเห็นนะ
นั่นนะสิถ้าจะมีก็อินเดียใช่ไหม
อืม
แล้วผ่านประตูเงินประตูทองเหมือนกับเจ้าบ่าวแห่มาหาเจ้าสาว
<laughs>
แต่นี่เป็นเจ้าสาวค่ะแห่ไปนะคะ
อืมครับ
อ่าอยู่ที่ขอนแก่นนะคะคุณผู้ชมคะ
อ๋อครับ
บ้านโนนศิลาเด้ออำเภอโนนศิลานะคะเจ้าบ่าวเนี่ยอายุยี่สิบสามชื่อว่าคุณชรันทรส่วนเจ้าสาวอายุยี่สิบหก
อืม อืม
ชื่อว่าคุณสุวนันท์บุปผามะตะนังอ่าเจ้าสาวอายุมากกว่าสามปี
อืม อืม อืม
อ๋อครับ
เป็นฝ่ายแห่ไปนะคะ
อืม
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าสาวก็สวยสดงดงามมากนะคะที่
เออก็นั่นน่ะสิ
ที่ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะคะเจ้าสาว
อ่า
เออ
สวยมากนะคะ คุณสุวนันท์บอกว่าคบกันมาสามปีตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวเราจะแต่งงานกันในปีที่สี่นะ
อืม อืมอืม
เออครับ
ไม่ได้คิดอะไรเลยแค่แบบ แคปภาพเขาเรียก capture นะคะ
อืม
capture สวยๆลงไปเท่านั้นเอง
อ่า
อืม
ปรากฏว่าคนแชร์ค่ะคนงง
เออ
แชร์กันเยอะมากกลายเป็นกระแสขึ้นมานะคะเอ๊ะแล้วทำไมต้องแห่ทำไมไม่เป็นเจ้าบ่าวแห่มาหาเจ้าสาว
อืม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 เพราะอะไรครับ
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
เออ
เธอก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะเธอบอกว่าจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ย เธอเนี่ยได้เข้ามาอยู่ที่บ้านและช่วยงานที่ร้านของเจ้าบ่าวแล้ว
อ่า
อ่าทีนี้พอจะแต่งงานกันในปีที่สี่ตามที่เราคุยกันบ้านของเธอคับแคบถ้าให้เจ้าบ่าวแห่ไปเนี่ยโอ้โหสถานการณ์โควิดเว้นระยะห่างอาจจะบรรจุหรือว่ามีแขกมาได้ไม่
อืม
อ๋
ไม่กี่คนแล้วเต็มบ้านละ
อืม
อครับ
ก็เลยคิดกันว่าเอาถ้างั้นเอาแบบนี้แล้วกันนะ
เออ
อืม
แต่ว่าเงินค่าจัดงานเงินสินสอดทั้งหมดยังเป็นของเจ้าบ่าวค่ะ
อ๋อ
อ๋อนึกว่าสินสอดนี่
เออ
ครับ
เป็นของเจ้าสาวด้วย
ไม่ใช่ค่ะ
เอาแหวนไปขอด้วยอะไรด้วย
ค่ะ เอาสะดวกพื้นที่นะคะลองฟังเจ้าสาวนะ
เออ ครับ
อ๋อ
คะ
ฝ่ายชายญาติเยอะด้วยค่ะแล้วก็สถานที่ ทางบ้านหนูมันค่อนข้างจะแคบ แล้วก็รถเข้ารถออกมันลำบากค่ะจัดงานก็เลยไม่ค่อยสะดวกก็เลยเลือกที่จะจัดที่โรงงานฝ่ายชาย
อืม
ทีนี้ก็ ยายเขานะคะบอกว่า เราเราอยู่บ้านฝ่ายชายมามาแล้วก็เลยเอ่อ
อืม
หมายถึงแบบแก้เคล็ดแก้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้เราเป็นคนแห่เข้ามา ก็เยอะนะคะยี่ยี่สิบกว่าแล้วก็ญาติฝ่ายชายด้วยก็คือแห่ร่วมกันมีทั้ง
อืม
พ่อแม่ฝ่ายฝ่ายชาย
อ๋อแต่สินสอดนี้เป็นของทางฝ่ายชายที่เราคุย
ใช่ใช่ค่ะ ค่าจัดงานแล้วก็สินสอดทองมั่นอะไรก็ของเขาหมด เราเป็นคนแห่มาเฉยๆ
อื
อ๋อลงทุนแค่นั้นเนี่ยนะเอ๊ะแต่ดูดูทัศนียภาพดู
ม เออ
location แล้วนะ
ค่ะ
นี่ครับก็เหมาะนะเพราะว่าโล่งแจ้งมากเลยนะเป็นทุ่ง
เหมาะใช่ไหม ใช่ค่ะจัด
อืม
นาครับนี่นะ
ได้ อันนี้เป็นกิจการ
ก็จัดได้อย่างเงี้ยครับนี่นะ
คือ
นี่ค่ะ เธอมาทำงานที่ที่ร้านของฝ่ายชาย
อืม
อ
แล้ว
อื
๋อคือ
ม
อ๋อ
ปกติประเพณีไทยก็คือเวลาแต่งงาน
ครับ อ่า
ฝ่ายชายต้องเข้าไปอยู่บ้านฝ่ายหญิง
อืม
โดยส่วนใหญ่ใช่ไหม
ครับ เออ
นานๆจะเห็นฝ่ายหญิงแต่งงานเสร็จเนี่ยไปอยู่บ้านฝ่ายชาย
เออครับ
อืม
เออ
แล้วถ้าเป็นคนจีนเขาแต่งสะใภ้เข้านะ
แต่งเข้าแต่งออกเขาจะแต่งเข้าแต่งออกใช่ไหมถ้าคนไทยประเพณีไทยเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ เอออ่ะส่วน
ผู้ชายจะออก
เสื้อลายๆนี่คือเจ้าบ่าวผู้โชคดีนะคะ
อืม
อายุยี่สิบสาม
อืม
คุณชรันทรว่ายังไงรู้สึกแปลกไหมเออเออเดี๋ยวให้ฟังเสียงหน่อยนะคะ
เออครับ
แรกผมผมก็ไม่สนใจหรอกผมก็อ่ามันเรื่องไอ้นี่เนาะพอมันแชร์เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเอามันเริ่มไอ้นี่แล้วไงผมก็ คนก็เข้าใจกันไปผิดมั่งอะไรนี่ คนที่เข้าใจก็มีคนที่นั่นก็มีผมก็ เออ ให้ทำไงอ่ะก็แก้ข่าวก็แก้ไม่ได้แล้วก็มันไปไกลแล้วก็ปล่อยมันไปครับมันก็แปลกๆอยู่ครับมันก็ ทำไมเอา มันก็บอกไม่ถูกมันก็เพราะก็ไม่เคยจัดงานก็ไม่เคยแต่งเหมือนกันใช่ไหมก็เป็นครั้งแรกก็ มันก็ มันก็ไม่มันก็แปลกอะมันก็ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ความรู้สึกก็คือแปลกแหละ
อ่า
แต่ไม่คิดว่าคนจะสนใจเยอะขนาดนี้
เออ ครับ
อืม
นะ
กลายเป็นกระแสเพื่อนก็แซวมากนะคะโอ้
ธรรมดาละ อืม
อ่า
นี่แกเสน่ห์แรง คนเข้าใจไปอย่างนั้นเลยเข้าใจ
อืม
เออครับ
ไปว่า โดนสู่ขอโดยฝ่ายหญิงไปเลยอะ
ใช่ใช่
อืมครับ
ค่ะ
เออมันก็เป็นอย่างนั้นไปไงอย่าง
เออ
เออ
ผมยังพอฟังคุณรัชนีจะเล่าข่าวปั๊บผมบอกว่า
เออ
โอ้ยต้องแบบว่าเสน่ห์มากๆ
เออเออ
เออ
แต่เขาก็มีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วแหละใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่เรื่องราวก็เป็นอย่างที่
ก็เป็นความเชื่อ
เออ
บอก
เขาบอกเขาไม่เคยแต่งด้วยนี่นะ
อืม